เมื่อเปรียบเทียบกับเท่าแห่งการตดของโลกสัตว์แล้ว การตดของมนุษย์เป็นสุภาพเรียบร้อยเกินไปจริงๆ ในบรรดาสัตว์ราชาแห่งการตดเหม็นอันดับแรกก็คือแกะ ว่ากันว่าในปี สองพันสิบห้า สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์มีเที่ยวบินหนึ่งที่ต้องขนส่งแกะจำนวน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ตัว แต่บินไปได้ไม่ทันใดเครื่องตรวจจับควันของเครื่องบินก็ส่งสัญญาณเตือนขึ้นมา และในเครื่องบินก็มีกลิ่นแปลกๆตลบอบอวนหรือว่าจะมีอาวุธชีวภาพสุดท้ายเครื่องบินต้องลงจอดฉุกเฉินและหลังจากพยายามหาสาเหตุกันอยู่พักใหญ่ก็พบว่าที่แท้แล้วเป็นเพราะแกะตัวนี้ตดพร้อมกันจนทำให้มีปริมาณก๊าซมีเทนในเครื่องบินเกินมาตรฐาน แต่เมื่อเทียบกับตดของช้างแล้วตดแกะก็เทียบไม่ได้อะไรเลย ในลำไส้ที่ยาวมากของช้างเต็มไปด้วยแบคทีเรียหลายชนิดมนุษย์เราตดประมาณหนึ่งลิตรต่อวัน แต่ช้างสามารถตดได้ถึง สามพันสี่ร้อย ลิตรต่อวัน ในนั้นมีประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของก๊าซธรรมชาติ โดยรวมแล้วตดของช้างในหนึ่งวันเพียงพอสำหรับครอบครัวสามคนในการทำอาหารวันหนึ่งเลยอีกละทางนั้นพรุ่งนี้เราหยุดใช้ก๊าซธรรมชาติเราเลี้ยงช้างแทนดีมาก มีคนที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับการใช้ตดเป็นเชื้อเพลิงอยู่จริงๆ เป้าหมายคือราชาแห่งการตดที่แท้จริงของโลกวัวล้านตัว ทั่วโลกมีวัวประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านตัว การบริการตดของพวกมันในหนึ่งปี มีปริมาณก๊าซมีเทนเกือบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของการปล่อยก๊าซมีเทนจากกิจกรรมทั้งหมดของมนุษย์ทั่วโลก จึงมีคนคิดค้นถุงตดให้วัวใส่ เป็นถุงที่สะพายอยู่บนหลังวัว ต่อท่อจากลำไส้วัวเข้าไปในถุง ในแต่ละวันสามารถเก็บก๊าซมีเทนได้ สามร้อย ลิตรต่อวัวหนึ่งตัว ถ้านำไปติดตั้งเข้ากับเครื่องบินแล้วจุดไฟ ก็คือการตดจะลอยขึ้นฟ้าของจริง mfoodie ผู้มีวัฒนธรรม